3อย่างเลย
สามอย่างรวมกันทีเดียว
ค่ะแล้วอันนี้คือถ้ำค้างคาว
อันนี้ทางของข่าวสองถ้าตวงกระถ้วยขนาดนี้นะสอง
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามันใช้น้อยนะที่น้อยแปลงน้อยก็ต้องใช้อย่างนี้ไป
ค่ะ อ๋อ
ถ้าผสมนี้
ไม่ต้องปริมาณเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
อื
นิดเดียว
มค่ะ
นะอย่างนี้อันนี้ทำอย่างนี้สอง
ค่ะอ๋อถ้ำค้างคาวเนี่ย 2รอบนะคะคุณผู้ชม2ถ้วย
ทำ สอง ถ้วย
อ
ไม่
ื
ใช่ถ้วยเอาสองถ้วยพอดีพอดีนี่
มค่ะ ค่ะโอ้โห
ไป
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้อันนี้
PS11
อ้าวใช้ 11
นะคะคุณผู้ชมเป็นชนิดเม็ด
ชนิดเม็ดนะ
นะคะ คือเผื่อคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยไม่เคยเห็น
หนึ่
PS11 นะคะคุณผู้ชม
งถ้วย หนึ่งถ้วยครึ่ง
อ๋อ
ตาหนึ่งถ้วยครึ่ง
อันนี้คือปริมาณอัตราส่วนคือเรากะเอาเองหรือว่าเราถามเทคนิค
นะ
TPI คะ
มันก็เริ่มทำแล้วก็ทำมาตลอดอย่างนี้แหละอันนี้
ก็คือว่าใส่ 3ตัวของ
ทำตัวอันนี้ถ้วย
อันนี้คือ หินภูเขาไฟนะคะคุณผู้ชม
ครับถ้วยหนึ่ง